สวยมากสวยมาก Look how pretty they are. Gorgeous. Last time I come in because uh, the kid in school. เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูต่ออีกนะคะ อืมเพื่อนๆค่ะ นี่ I forgot to lock the car. Can you turn around and lock the car? Just here for me, okay? Uh, you got to see them. They they flashing light อะนะลืมลืม ลืมค่ะเพื่อนๆโอ้เพื่อนๆค่ะ ดูดอกไม้ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นบ้านของ โอ้โถเอ้ย ตกใจหมดเลย ดูนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ Hi.
They're looking nice, aren't they?
I beautiful. <laughs> Nice for picture. ผู้บ่าวทักทายนะคะ โอ้ยเพื่อนๆค่ะ สวยจัง สวยไหมลูก
สวย
สวย
What?
You see สวย
สวย
สวยมากๆนะลูกเนาะ โอเคนะคะ เพื่อนๆยังไม่หมดนะคะ นี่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 ตรงนี้ก็ยังเยอะอยู่นะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูสิคะเขากำลังรดน้ำอยู่ด้วยนะคะ อืม นะคะ ดูดูก็ทำนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ว้าว วันที่พี่พามาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะเขาเพิ่งปลูกนะคะเขาเพิ่งเอาลงดิน When they come last time they just plant it in you know because they plant they already flower. ตอนที่เขาปลูกมันมันเป็นดอกแล้วนะคะ มันก็เลยไม่นานนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยนะคะเขาก็จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นดอกไม้ช่วงหน้า autumn อีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ยังมีต่อไปอีกนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะคะ ดอกแตกต่างกันไปนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ Did you put the car key back for mommy?
เห็นไหมคะ สวยงามจริงๆ Care for they splash they splash you morning they splash you darling look อ้า <laughs> นิกกี้ <laughs> เขากำลังรดน้ำนะคะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ อยู่โอเคนะ มีคนเดินหมามาก็คุยกันนะคะ โอ้ ชื่นตาชื่นใจจริงๆค่ะ ดอกสวยมาก ดูนะคะเพื่อนๆทุกคน ดูนะคะแต่ช่วงบริเวณนี้นะคะ เอ่อถึง เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้เวลาเป็นดอกจะสวยงามมากนะคะ ดอกบานเย็นนะคะ สีบานเย็น สีคล้ายๆนี้เลยค่ะ แดง แดงอมชมพูเข้มมากเลยนะคะ ดอก ดอก เอะ ดอกตัวนี้นะคะ แต่ยังไม่ออกดอกตอนนี้นะคะ แล้วมันจะออกขอบขอบตรงนี้มันก็จะออกไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ พี่ภาก็ขอฝากดอกไม้สวยๆ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ Say bye bye นิกกี้ bye น้องนิกกี้ยังไม่ตื่นเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ bye bye ค่ะ